ท่องตำนานไปกับอริชัย EP เจ็ดร้อยห้าสิบห้า ตอน หลวงปู่ทำให้มะเร็งเต้านมหายจริงหรือ ในช่วงเวลาที่หลวงปู่สวงยังมีชีวิตอยู่นั้น หลวงปู่ได้โปรดลูกหลานด้วยความเมตตา ไม่ว่าคนคนนั้นจะรวยจะจนทุกคนเท่าเทียมกันหมด และหลวงปู่ยังมีจริยวัตรตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอย่างไม่ตกหล่น และยังแสดงให้เห็นถึงมัชฌิมาปฏิปทาที่สวยงามและเหมาะสม แม้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา หลวงปู่จะเป็นคนที่พูดน้อยที่สุดแต่การกระทำของหลวงปู่นั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าคำพูดเป็นหมื่นเป็นแสนคำ แม้ว่าหลวงปู่จะอยู่อย่างเรียบง่ายธรรมดาติดดิน แทบจะไม่มีอะไรเลยก็ว่าได้ จะเรียกว่าไม่มีอะไรเลยดีกว่า แต่ทว่าหลวงปู่กลับมากด้วยปาฏิหาริย์ยากที่จะหาพระรูปใดเหมือนหลวงปู่ ถึงแม้ว่าบัดนี้เวลานี้ หลวงปู่จะละสังขารไปแล้วก็ตาม แต่ปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ก็ยังคงเล่าขานและปรากฏให้เห็นเป็นอัศจรรย์ให้พวกเราได้สัมผัสอยู่เสมอ เหมือนดังที่ท่านนี้ได้พบเจอมาด้วยตัวเอง และได้เล่าว่า ก่อนหน้านี้เธอไม่เคยรู้จักกับหลวงปู่สวงมาก่อนเลย และไม่เคยเชื่อในเรื่องที่ทางวิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้ เพราะคิดว่าเป็นเรื่องงมงาย หลอกให้คนหลงเชื่อ แม้แต่วัดเธอก็ไม่ไป เธอเชื่อว่าชีวิตของเธอ เธอลิขิตเอง แม้แต่ญาติพี่น้องเพื่อนๆจะชวนเธอไปวัด เธอก็จะปฏิเสธตลอด จนระยะหลังเป็นที่รู้กันว่า ถ้าเป็นเรื่องทำบุญไหว้พระไม่ต้องมาชวนเธอเลย จนกระทั่งเมื่อเธอเกษียณออกมา ความตั้งใจว่าต่อไปนี้เธอจะใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย เพราะว่าเหนื่อยมาจากการทำงานมามากแล้ว แต่แล้วเหมือนกับฟ้ากลั่นแกล้งเธอ หรือว่ามีบางสิ่งบางอย่าง อยากให้เธอได้รับรู้ในสิ่งที่เธอไม่เคยเชื่อมาก่อนเลยตลอดชีวิต จู่ๆวันหนึ่ง เธอรู้สึกว่า เธอเจ็บที่บริเวณหน้าอก ตรงแถวแถวเต้านมด้านซ้าย ตอนแรกเธอเข้าใจว่า อาจจะเป็นเพราะว่าเธอไปยกของอะไรหนักมาหรือเปล่า หรือเพราะว่า เมื่อวานเธอไปถอนต้นหญ้าหลังบ้านมา แต่แล้วเวลาผ่านไปอาทิตย์หนึ่งโดยประมาณ อาการเจ็บแปลบๆก็ยังไม่หาย สามีและลูกเธอจึงบอกว่าให้ไปหาหมอดีกว่า เผื่อว่าจะเป็นอะไรมากกว่ากล้ามเนื้ออักเสบ ตอนแรกเธอก็ไม่ยอมไป แต่ด้วยอาการที่ไม่หายสักที จนเธอเองก็เริ่มจะหวั่นใจ จึงยอมไปหาหมอ ในเบื้องต้นหมอก็ขอทำการตรวจดู ปรากฏว่า คุณหมอคลำไปเจอก้อนเนื้อ แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะใช่หรือเปล่า จึงต้องขอให้เธอทำเมมโมแกรม ซึ่งยิ่งทำให้เธอรู้สึกกลัวมากขึ้น แต่ก็ต้องยอม เมื่อทำการตรวจเมมโมแกรมแล้ว คุณหมอให้เธอกลับไปรอฟังผลอีก สองสาม วัน ที่ทางโรงพยาบาลจะโทรไปแจ้งผล ในระหว่างที่รอผลวินิจฉัยของหมอ เธอกังวลใจเป็นอย่างมาก ทุกคนในครอบครัว ต่างก็ปลอบใจว่า คงไม่เป็นอะไรมาก เธอเองก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้น เพราะเธอเชื่อว่า เธอไม่เคยทำอะไรที่ไม่ดี ฉะนั้นเธอคงจะไม่โชคร้ายหรอก ด้วยความที่เธอกระวนกระวายใจเป็นอย่างมาก พี่สาวเห็นน้องสาวเป็นทุกข์ก็เลยบอกว่า ถ้าทุกข์ใจมาก คืนนี้มาไหว้พระสวดมนต์ด้วยกันไหม ตอนแรกเธอก็เฉย แต่พี่สาวก็ชวนอีกว่า ลองดูนะ เผื่อว่าการสวดมนต์ภาวนาอาจจะช่วยให้เธอจิตสงบลงบ้าง เธอก็ยังเฉยอีก หลังจากที่เวลาผ่านไปสามวัน บ่ายของวันที่สี่ เสียงโทรศัพท์มือถือก็ดังขึ้นมา เมื่อเธอหยิบขึ้นมาดู ก็เห็นว่าเป็นเบอร์แปลกๆ ก็จะไม่รับ แต่ก็ฉุกใจว่า อาจจะเป็นโรงพยาบาลโทรมาแจ้งผล ปรากฏว่า เมื่อเธอรับสาย เป็นเสียงของผู้หญิงบอกว่าโทรมาจากโรงพยาบาล จากที่เธอได้มาตรวจเมมโมแกรมเอาไว้กับทางโรงพยาบาลนั้น ผลออกมาแล้ว แต่คุณหมออยากจะขอให้คนไข้เข้ามาฟังผลกับคุณหมอเอง เธอก็ถามต่อว่า ผลออกมาว่าเธอเป็นอะไรหรือเปล่า พยาบาลก็บอกว่า ต้องรอพบคุณหมอนะคะ คุณหมอจะเป็นคนแจ้งผลเอง วันรุ่งขึ้นเธอจึงไปโรงพยาบาลกับสามี ด้วยความตื่นเต้นบวกกับความกังวลใจ เมื่อไปถึงโรงพยาบาลเธอนั่งรอไม่นาน พยาบาลก็มาเรียกให้เธอเข้าพบคุณหมอได้ พอเข้าไปในห้อง เธอก็ถามคุณหมอทันทีเลยว่าเธอเป็นอะไร คุณหมอยิ้ม และบอกเชิญนั่งก่อนครับ ใจเย็นนะครับ ตอนนี้ผลออกมาแล้วก็แค่เจอว่ามีก้อนเนื้อที่เกิดขึ้นที่เต้านมด้านซ้ายมือ ซึ่งโตพอสมควร แต่หมอเองก็ยังไม่ทราบว่าเป็นแค่ซีสหรือว่าเป็นอะไรที่มากกว่านั้น ฉะนั้นวันนี้คุณหมอจะขอเจาะเอาชิ้นเนื้อส่งไปที่ห้องแลบตรวจดูอีกครั้งหนึ่งว่า ก้อนเนื้อนี้จะเป็นเนื้อร้ายหรือมะเร็งหรือไม่ ช่วงนี้ขอให้คนไข้ใช้ชีวิตแบบปกติ ไม่ต้องเครียดกังวล หากเป็นเนื้อร้ายหรือที่เรียกว่ามะเร็งเดี๋ยวเราก็มาทำการรักษากันต่อ ตอนนี้วิทยาการทางการแพทย์ก้าวหน้ามามากแล้ว จากนั้น พยาบาลก็นำเธอเข้าห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า เพื่อทำการเจาะชิ้นเนื้อ และต้องรอผลจากห้องแลบอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ ทีนี้เธอก็เริ่มทุกข์ใจมากขึ้น ไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่าผลก็ยังไม่ออก จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอนึกถึงคำของพี่สาว ที่ชวนให้เธอสวดมนต์ จากคนที่ไม่เคยสวดมนต์เลย ครั้งแรกของการสวดมนต์ของเธอจึงค่อนข้างจะยากลำบาก เพราะว่าเธอไม่ชินกับบทสวดมนต์ พี่สาวก็ให้กำลังใจบอกว่าค่อยเป็นค่อยไป สวดมนต์เสร็จลองนั่งสมาธิ กำหนดลมหายใจดูซิ ท่องว่าพุทโธ มันอาจจะช่วยเธอได้บ้างนะ วันที่สองเธอเริ่มสวดมนต์อีก วันนี้เธอลองนั่งสมาธิดู ปรากฏว่าวันที่สามเธอก็สวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิอีก และทำแบบนี้ทุกๆวันก่อนนอน ทุกคนสังเกตเห็นว่าเธอนิ่งขึ้น ไม่โวยวายเหมือนตอนแรก แต่ก็ไม่มีใครทักเธอเกรงว่าเธอจะหยุดสวดมนต์ วันเวลาผ่านมาจนถึงวันที่ต้องไปฟังผล เธอไปโรงพยาบาลพร้อมกับสามีและลูกๆที่ไปเป็นกำลังใจให้เธอ ซึ่งขณะที่นั่งรถไปโรงพยาบาลนั้นเธอบอกทุกคนว่า ตอนนี้เธอไม่กลัวแล้ว ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร เธอพร้อมจะรับฟังและจะสู้ต่อไป เมื่อไปถึงโรงพยาบาลเธอก็เข้าพบคุณหมอซึ่งรออยู่ เมื่อเข้าไปหาคุณหมอ ครั้งนี้เธอนั่งลงอย่างสงบนิ่ง ต่างจากครั้งที่แล้ว คุณหมอถามเธอว่า พร้อมจะฟังผลหรือยัง เธอบอกว่าเธอพร้อมแล้ว คุณหมอบอกว่า ให้ทำใจดีๆทุกอย่างมีทางรักษา ผลตรวจชิ้นเนื้อออกมาว่า เธอเป็นมะเร็งเต้านม ระยะที่สาม ทุกคนคาดว่าเธอต้องตกใจโวยวายร้องไห้ แต่ผิดคาด เธอกลับถามคุณหมอกลับไปว่าต้องทำยังไง คุณหมอเลยแนะนำให้เธอตัดเต้านมทิ้ง ซึ่งหลังจากการตัดแล้วก็ต้องมีการคีโม ซึ่งการทำคีโมนี้อาจจะมีผลกระทบต่อร่างกายพอสมควร ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคน เธอจึงบอกคุณหมอว่า ขอเวลาเธอหน่อย แล้วเธอจะกลับมาให้คำตอบ จากนั้นจู่ๆวันหนึ่ง เธอบอกกับสามีว่า ช่วยพาเธอไปจังหวัดศรีสะเกษได้ไหม สามีถามว่าจะไปทำไม เธอบอกว่าเธออยากจะไปกราบสรีระหลวงปู่สวง พอดีเธออ่านเจอว่า หลวงปู่สวงองค์นี้เคยช่วยคนที่ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมหายมาแล้ว สามีเธอแย้งขึ้นมาว่า แต่ว่าตอนนี้หลวงปู่องค์นี้ได้ละสังขารไปแล้วจะช่วยได้อย่างไร เธอตอบว่า เธออยากจะไปกราบ ช่วยพาไปหน่อย ฝ่ายสามีเห็นความตั้งใจของเธอที่อยากไป ก็รู้สึกว่าแปลกใจมาก เพราะว่าทั้งชีวิตที่ผ่านมา เธอปฏิเสธตลอดมาเรื่องการไปวัด จึงพาเธอเดินทางไปวัดไพรพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษ เมื่อไปถึงเธอขึ้นไปกราบสรีระหลวงปู่สวง เธอนั่งอธิษฐานอยู่นานพอสมควร แล้วก็ไปลอดใต้โลงที่บรรจุสรีระหลวงปู่สวง จากนั้นเธอก็ออกมาบูชาน้ำมนต์กลับไปบ้านหนึ่งแพ็ค ขากลับ เธอนั่งรถกลับด้วยสีหน้าที่ดูสดชื่น มีความสุข ไม่เหมือนกับคนที่กำลังป่วยเลย เธอบอกกับสามีว่าเธอรู้สึกดี ที่ได้มากราบหลวงปู่สวง ซึ่งเธอเองไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงรู้สึกอยากจะมากราบหลวงปู่ หลังกลับจากการไปกราบสรีระหลวงปู่สวงที่วัดไพรพัฒนาในครั้งนั้นแล้ว เธอกลายเป็นคนที่สวดมนต์ทุกคืนก่อนนอน จนกระทั่งคืนหนึ่ง ที่เธอกำลังหลับสนิท เธอฝันว่า มีพระภิกษุแก่ๆรูปหนึ่ง มายืนมองเธอข้างเตียง แล้วเอามือมาลูบหัวเธอ จากนั้นก็ก้มลงเป่าที่หน้าอกด้านซ้ายของเธอ แล้วพระรูปนั้นก็ค่อยๆหายไป เธอตกใจตื่น รีบหันไปปลุกสามีที่นอนอยู่ข้างๆ แล้วก็บอกว่าเธอน่ะฝันแปลกมาก ฝันว่าหลวงปู่สวงที่เธอไปกราบสรีระที่วัดไพรพัฒนานั้นมาหา แล้วเธอก็เล่าความฝันให้สามีฟัง สามีบอกว่า เพราะว่าเธอน่ะคิดมากไปหรือเปล่า พอตื่นเช้าขึ้นมา เธอจึงรีบถามพี่สาวเธอว่า เธออยากได้พระหลวงปู่สวงมาบูชา จะต้องไปบูชาที่ไหน พี่สาวเธอก็บอกว่าเดี๋ยวจะจัดการให้ ต่อมาเธอต้องไปพบหมออีกครั้งตามที่หมอนัด ครั้งนี้เธอจะต้องตัดสินใจแล้วว่า เธอ จะตัดเต้านมทิ้งหรือไม่ เมื่อเธอไปถึง คุณหมอก็ทำการตรวจอีกครั้งหนึ่งเพื่อดูว่าก้อนเนื้อมีขนาดใหญ่ขึ้นหรือไม่ ขณะที่เธอนั่งรอผลตรวจอยู่นั้น เธอตั้งจิตระลึกถึงหลวงปู่สวงอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งพยาบาลมาเรียกให้เธอเข้าไปพบคุณหมอ คำแรกที่คุณหมอถามก็คือ คุณไปทำอะไรมา เธอตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วเธอก็บอกว่า เธอไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะคุณหมอ คุณหมอก็บอกว่า ไปรักษาที่ไหนมาหรือเปล่า เธอก็บอกว่าเปล่า หมอก็เลยบอกว่า แล้วก้อนเนื้อที่เคยเจอนะหายไปไหน เธอเองก็ตกใจเหมือนกับคุณหมอเช่นกัน แล้วในทันใดนั้น เธอก็นึกถึงหลวงปู่สวงขึ้นมาในทันที เธอตอบคุณหมอว่า เธอรู้แล้ว จะต้องเป็นปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวงอย่างแน่นอนเลย คุณหมอบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก แล้วคุณหมอก็บอกอีกว่าอีกสามเดือนให้เธอกลับมาตรวจอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นเธอก็กลับไปตรวจอีก ผลก็ออกมาเช่นเดิม คือไม่เจอก้อนเนื้อร้ายอีกเลย เธอมั่นใจว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ เป็นเพราะว่าเธอไปลอดสรีระของหลวงปู่สวง และอีกครั้งหนึ่งที่หลวงปู่เมตตามาปัดเป่าโรคร้ายให้กับเธอ นับจากนั้นเป็นต้นมา เธอกลับกลายเป็นคนที่เชื่อและศรัทธาหลวงปู่สวงเป็นที่สุด เปลี่ยนจากคนที่ไม่เคยเชื่อในสิ่งเหล่านี้ ที่ครั้งหนึ่งเธอบอกว่าเป็นเรื่องงมงาย อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจังอิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยเขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับสวัสดีครับ